สวัสดีนะครับผมจากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับพระคาถา ซึ่งใช้ในการสวดนะครับ หรือบางพระอาจารย์ท่านก็จะได้นำพระคาถานี้ ไปบรรจุไว้ด้านหลังนะครับของพระเครื่องต่างๆนะครับ ที่ผมเห็นเห็นที่ผ่านตามาก็จะ มีของหลวงปู่ทิมนะครับของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวซึ่งหลวงปู่ท่านก็ได้นำพระคาถานี้ไปบรรจุไว้ข้างหลังพระขุนแผนนะครับ ซึ่งพระคาถานี้นะครับเป็นพระคาถาที่เน้นในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับความอุดมสมบูรณ์โชคลาภทำมาค้าขายนะครับซึ่งพระคาถานี้นะครับก็สามารถที่จะนำมาปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆนำมาสวดนะครับนำมา สวดข้าวปลุกเสกข้าวนะครับ ให้สัตว์ที่ไม่เชื่องนะครับ กินนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ปลุกเสกข้าวนะครับให้สุนัขนะครับ ปลุกเสกหญ้านะครับให้ม้าที่ดุดุนะครับกินนะครับเป็นคาถาที่เกี่ยวกับ ความเมตตามหานิยมนะครับ มหาเสน่ห์นะครับซึ่งคาถาก็มีว่าดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเราให้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หลังจากสวด ตั้งนะโมสามจบแล้วนะครับเราก็สวดพระคาถานะครับเราแล้วแต่ตามความสะดวกของเราอาจจะสวด สามจบนะครับเก้าจบก็ได้นะครับแล้วแต่ตาม ความสะดวกของแต่ละคนซึ่งเป็นคาถาที่เกี่ยวกับ เมตตามหานิยมนะครับ เกี่ยวกับทำมาค้าขายเรียกลูกค้านะครับเกิดความนิยมชมชอบนะครับเป็นคาถาที่ครูบาอาจารย์นะครับท่านใช้ในการปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วก็ นำมาบรรจุไว้ข้างหลังวัตถุมงคลนะครับเพื่อให้เกิดพุทธคุณทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมและเป็นที่รักของเทพเทวดานะครับ ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์นะครับเทวดานะครับ พญานาคนะครับแล้ว พระพรหมต่างๆนะครับเป็นที่รักของคนทั้งมวลนะครับผมซึ่งคาถานี้มีว่านะครับ ปิโย เทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมานะมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทรียังนะมามิหัง ปิโย เทวะมนุสสานัง ปิโย พรหมานะมุตตโม ปิโย นาคะสุปันนานัง ปินินทรียังนะมามิหัง ปิโย เทวะมนุสสานัง ปิโย พรหมานะมุตตโม ปิโย นาคะสุปันนานัง ปินินทรียังนะมามิหัง นะครับ พระคาถาก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งสวดเวลาเราจะทำมาค้าขาย หรือว่าเดินทางไปติดต่อธุระติดต่อ ที่ต่างๆ เพื่อให้เกิดความเมตตา เกิดมหาเสน่ห์นะครับ ซึ่งคาถานี้ก็ทำให้เป็นที่รักนะครับ ของพระพรหมนะครับ ของเทวดา ของพญานาคนะครับ ของมนุษย์นะครับ และเกิดความนิยมชมชอบนะครับ ซึ่งก็ เวลาเราสวดนะครับ เราก็ให้มีสมาธินะครับ ตั้งมั่นจดจ่อกับพระคาถาที่สวดนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ เกิดความเข้มขลังนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ก็ได้นำพระคาถาปิโยนะครับ ซึ่งเป็นคาถาทำให้เกิดความรัก นะครับ เกิดความเมตตามหานิยม เกิดเมตตามหาเสน่ห์ทำมาค้าขายนะครับ เรียกลูกค้านะครับ มาฝากนะครับทาง เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ เผื่อไม่พลาด คลิปดีๆในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ